สวัสดีค่ะ <coughs> แป๊บหนึ่งนะคะ หาของก่อน ก็อัปเดตไปเลยแล้วกันนะคะ รีบๆรีบๆแต่ว่าอยากมาอัปเดตเนาะ ก็ตอนนี้เป็นช่วงปั่นหนังสือพูดด้วยกราฟนะคะ ปั่นแล้วปั่นอีกเนาะ ก็ใกล้ความจริงมากๆแล้วค่ะ ก็เลยเดี๋ยววันนี้เราจะใช้เวลาประมาณ 10 นาทีในการเขียน เขาเรียกว่าอะไรดี ในการเขียนหนังสือกันนะคะ ก็กำลังมีรูปอยู่ละ จริงๆแล้วเนี่ย วันก่อนได้ไปสอนน้องๆ retail เจ้าหนึ่งนะคะเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ให้ทาง BetterPitch ไปสอนนะคะ อันนี้แบบดีใจมากเลยเนาะ ก็หวังว่าเราจะยังได้เจอกันต่อไปเรื่อยๆ ถ้าแบบ ช่วงนี้ต้องพูดแบบก็คือแบบว่าอย่างที่ทุกท่านทราบนะอาจารย์ก็แบบงานเยอะแยะอะไรเงี้ย ก็บางทีก็แอบ เอ้ย แต่ว่ากังวลเหมือนกันว่าตัวเองจะมีแรงทำ2งานได้ไปนานเท่าไหร่ แต่ว่าก็อ่ะ ตอนนี้มี partner เพิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาแนะนำให้รู้จัก ก็คือเริ่มมีอาจารย์เข้ามาในสถาบันเพิ่มขึ้นละ ซึ่งเก่งกว่าอาจารย์อีกเนาะในบางเรื่องนะคะ อ่ะ เรามาเขียนหนังสือด้วยกันดีกว่า ก็คือเราจะเล่าเรื่อง Treemap เนาะ Treemap คืออะไร Treemap คืออย่างนี้ค่ะ สำหรับใครก็ตามที่ วันก่อนที่ยกตัวอย่างให้ฟังอ่ะ น้องๆที่เป็น retail ใช่ไหมคะ หรือมีสินค้า เช่นน้องเขามี สมมุติว่ามีขายกระเป๋าเนาะ แล้วก็กระเป๋าก็มี 100 แบรนด์ ขายรองเท้า รองเท้าก็มีไม่ใช่ 100 แบรนด์สิ 100 รุ่นใช่ไหม รองเท้าก็มี 100 รุ่น จะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยเนาะ ก็เราก็อันนี้เป็นตัวอย่างของการเอากราฟหุ้นมาแสดงนะคะ คราวนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนไปด้วยนะ แล้วก็จริงๆอันเนี้ยสังเกตเห็นไหมคะว่ามันคือ Excel อันนี้คือเรากำลังจะบอกว่าอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาตัว Data มาก่อน คือพออาจารย์พูดไปด้วยอาจารย์ก็จะเหมือนได้คิดไปด้วย แล้วก็ได้เขียนหนังสือไปด้วยนะคะ ก็ให้ทุกคนช่วยอาจารย์เขียน <laughs> อันนี้ก็เป็นสมมติว่านี่เป็นตัว Data ใช่ไหมคะ ที่เราได้มาเนาะ จริงๆก็มีเยอะกว่านี้แหละใช่ไหมคะ สมมติว่าเรามีสต็อกเนาะ แล้วก็มีราคาสุดท้าย แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีสี positive negative ถ้าเราสังเกตเห็นจริงๆเนี่ย เราก็จะดูแล้วก็ โอ้ ภาพเนี้ยก็จะดูแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ถูกไหมคะ เนาะ เพราะฉะนั้นก็คือเราก็จะเอาเนี่ยมาเขียนว่า เดี๋ยวจะต้องเลือกอันนี้มาก่อน คราวนี้ทำยังไงภาพเนี้ยถึงจะทำให้คนสื่อสารความหมายแล้วก็เข้าใจง่ายซะทีเดียวใช่ไหมคะ เราก็เลยจะต้องมาถึงตัวสไลด์ของเราเมื่อกี้นะคะเนาะแวบฟึบส่วนใครที่จะได้เจอกันเร็วๆนี้ก็ส่งเสียงมาได้นะคะเนาะตอนนี้เราไปทำโปรเจกต์ใหญ่กับสตงนะคะ เดี๋ยวก็จะได้เจอน้องๆเนาะก็ใครที่เป็น1ใน 1,600 คนก็ทักอาจารย์มาได้นะคะก็ได้ละ เราก็จะพูดถึงนี่อันนี้อย่างที่บอกนะคะ เขาเรียกว่าเป็นมาเขียนหนังสือให้ดูเนาะแล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังไปด้วยแล้วกันเนาะเอ้าแป๊บนึงนะคะ ตัวเนี้ยค่ะ Treemap เนี่ยจริงๆสร้างใน Excel ได้ไม่ยากเนาะแต่ว่าปัญหาจริงๆของการสร้างพวก Treemap เนี่ยค่ะไม่ใช่การคือจริงๆมันแค่คลิกแล้วก็สร้างได้เลยเนาะแต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาจริงๆอ่ะคือเราจะต้องมานั่งเติมไอตัวที่มันเป็นไอคอนไอคอนไอคอนที่ทุกคนเห็นเนี่ยอันนี้มันเป็นการเติมมือ อันนี้ก็จะลำบากนิดนึงเพราะนั้นคือไม่ว่าพวกเราจะทำพวก Power BI หรือ Tableau จริงๆแล้วอะค่ะอุ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันถึงสวยเนาะจริงๆที่มันสวยอะค่ะเพราะว่านี่แหละอะไรนะตัวมันมีการเติมมืออยู่เนาะคราวนี้อ๋อใช่แล้วก็โฆษณาคลาสที่ทาง Mission to the Moon นะคะได้อาจารย์ได้มีโอกาสได้เข้าไปร่วมเนาะอย่าลืมนะคะ Productive Presentation นะคะ with AI นะคะก็อาจารย์จะสอนใช้ AI ในการทำ Presentation ในแง่พวก Data Visualization นะคะเนาะก็สามารถเข้ามาเรียนกันได้ แล้วก็อาจารย์จะเล่าเรื่องพวกแดชบอร์ดต่างๆ นานาด้วยนะคะ แล้วก็ถามได้ถ้าเกิดว่าอยากถามต่อเนาะอ่ะคราวนี้เริ่มเขียนกันดีกว่า ก็อย่างแรกทุกคนก็จะเห็นอาจารย์จะพยายามเขียนตรงนี้แล้วกันเนาะเขียนไปด้วยแล้วก็เผื่อว่าทุกคนรู้นะก็บอกว่า Treemap เป็นภาพนะคะทุกคนจะได้เห็นด้วย ใครเข้ามาดูก็แบบ เอ๊ะทำอะไร เขียนหนังสือค่ะ เป็นการใช้ภาพกล่องสี่เหลี่ยมเนาะที่มีการแบ่งเหมือนเบนโตะใช่ไหมกล่องที่กล่องแต่ละกล่องจะแสดงภาพกลุ่มใหญ่และกลุ่มย่อยเนาะเช่นตัวอย่างคือนี้เห็นไหม อันนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ เดี๋ยวอาจารย์จะไปหาตัวอย่างมาเพิ่ม แต่อันนี้เป็นตัวอย่าง Treemap ที่แท้จริง ก็คือจะมีกลุ่มใหญ่ เห็นไหม แล้วก็มีกลุ่มย่อยเนาะ อันนี้เป็นเว็บไซต์ชื่อ Visual Capitalist เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว เขาทำไอ้พวกนี้ดีประมาณหนึ่งค่ะ พวก Visual เนี่ยเนาะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆก็ดูง่าย เข้าใจง่ายมากเลย อะไรเงี้ย เอาอันนี้เขียนต่อก่อน ก็บอกว่า ตัวอย่าง เช่น ซึ่งแปลว่าเราต้องไปหาไอ้รูปเมื่อกี้มาใหม่เนาะ ภาพด้านซ้าย ภาพนี้ ภาพด้านขวา อันนี้คือจะเอาไว้ด้านขวาด้านซ้ายเนาะ เป็นการนำเอาข้อมูลตลาดหุ้น ซึ่งมีส่วนแบ่ง มูลค่าการเทรดในตลาด เขียนไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้เนาะ ในตลาด เป็นปริมาณเงิน เป็นปริมาณเงินหนึ่ง คิดไม่ออกเขียนไปก่อนเนาะ และเราต้องการเขียนไปก่อน ใช้สีแสดงว่าหากเป็นสีเขียวเนาะ แปลว่ามูลค่าเพิ่มจากเมื่อวานใช่ไหม หากเป็นสีแดง มูลค่าน้อยกว่าเมื่อวาน แล้วคราวนี้เราก็จะบอกว่าทำไมต้องใช้ Treemap ใช่ไหมคะ บอกว่าภาพดังกล่าว หากใช้เป็นกราฟแท่งเนาะหรือกราฟพายก็จะไม่สามารถเห็นการซอยย่อยได้ชัดมาก แล้วเดี๋ยวเราทำกราฟกัน โดยเฉพาะ อะไรอ่ะ หุ้นเนาะ หรือส่วนประกอบที่มีมูลค่าน้อย โอเค เสร็จละ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำรูปเอาอันเนี้ยค่ะ แล้วก็ทำเป็นรูปที่มันเป็นเหมือนกราฟแท่งแล้วก็กราฟเส้นเพื่อทำให้คนเห็นแค่นั้นเอง เพราะนั้นก็คือเดี๋ยวเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวแชร์ให้ทุกคนดู เออ ทุกคนไปทำงานกันหรือยัง เดี๋ยวอาจารย์ก็ต้องไปแล้วจริง เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ได้ share screen เอ้า พิมพ์ตั้งนานไม่ได้ share screen ขอโทษ อ่ะ งงไปหมดละ อันนี้นะคะก็คือเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยว เอ้า งงตัวเอง อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแชร์ตัว Data Set ใน Excel กันนะคะ โอ้ ขอโทษ ขอโทษ ทุกคนก็ฟังอาจารย์พิมพ์ไป อ่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ คราวนี้เราก็มาที่ตรงนี้ แล้วเราก็วืบ คราวนี้ถ้าสมมติว่าเราทำเป็นกราฟแท่งเนาะ แล้วก็เรียงจากมากไปน้อยใช่ไหมคะ หรือเราเรียงจาก volume เราเรียงจาก volume ต้องเรียงจาก volume โทษทีจำผิด ต้องเรียงจาก volume โทษที อ่ะ เดี๋ยวนะ ผิด ต้องเป็นตัวนี้ ก็คือหมายความว่าถ้าสมมติว่า อ่ะ อันนี้มันเรียงจากมากไปน้อยใช่ไหมเนี่ย โอเค ใช่ ชวบ อ่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของภาพ ถ้าสมมติว่ามันเป็นกราฟแท่งใช่ไหมคะ มันก็จะดูแบบอะไรก็ไม่รู้เนาะใช่ไหม คราวนี้เราก็สมมติถ้าเป็นกราฟพายอย่างหนึ่ง ทุกคนน่าต้องไปทำงานละ เป็นเราก็ต้อง <laughs> ใครก็ตามที่ตาม productivity project อยู่นะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่า อะไรอะ อาจารย์ก็ทำอยู่นะ แต่ว่า พอเราเริ่มตี 5ใช่ไหม เราก็มันมีอยู่วันสองวันที่แบบไม่มีคนมาจอยก็เลย <laughs> นั่งทำเองก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าเมื่อเช้าอาจารย์ก็ไม่ได้ตื่นนะคะ นี่ แล้วก็คนที่ทำยังไม่เสร็จก็ไม่ต้องกังวลนะ คือไม่ต้องคิดมากเนาะ เออ บางทีมันแบบ แต่จริงๆอะ เอาตัวอาจารย์เองอะ พอทำไอ้ productivity project แล้วทำเองอะ เอาจริงๆอยาก ก็มีคนห้ามเยอะบอกว่า เฮ้ย คอร์สนี้มันมีคนสอนเยอะแล้วอะไรเงี้ย แต่เราว่าแบบ เออ เราก็อยากสอน เนี่ย เนาะ มันก็คือจะได้เป็น3กราฟ เดี๋ยวจะไปแปะนะคะ คุยชวนคุยไปเรื่อย เพราะว่าชวนคุยเรื่อง กราฟนี้ก่อน เดี๋ยวทุกคนงงเนาะ ถ้าเดี๋ยวอาจารย์จะแปะให้ดูว่าเนี่ยค่ะ สำหรับใครก็ตามที่เป็น retail อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ไม่ใช่ retail อย่างเดียวแล้วกัน อะไรก็ตามที่เราเป็นการพูดถึงกลุ่มใหญ่กลุ่มย่อยอะทุกคนเนาะ ไอ้ตารางที่มันมีแบบจำไว้มันเหมือนเป็นโต๊ะกลุ่มใหญ่กลุ่มย่อยอะ มันแปลว่าจริงๆแล้วอะเราน่าจะต้องใช้ กราฟประมาณนี้เนาะคราวนี้อาจารย์จะให้ดูถึงเนี่ยเห็นไหม ก็คือถ้าเราแบบทำแบบลวกๆใช่ไหมหมายถึงว่ารีบเนาะบางคนคืออาจารย์เข้าใจนะบางทีแบบเนี่ย ใช่ไหมเฮ้ยเรารีบเนี่ยใช่ไหมเราก็ได้เป็นกราฟนี้หรือ อันนี้คือมูลค่าของ ส่วนแบ่งการตลาดของ10หุ้นใหญ่เนาะ10หุ้นใหญ่ในเขาเรียกว่าอะไรในเมืองไทยเนาะ จริงๆอ่ะมันจะเป็น 100% ไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าจริงๆอ่ะตัว มันไม่ใช่ 100% ของหุ้นไทยใช่ไหมคะมันเป็นแค่บางส่วนแค่นั้นเองแต่ก็ไม่เป็นไร เนาะ จนเพิ่งมาคิดได้ก็ตอนที่คุยกับคนนั่นแหละว่าเฮ้ยมันใช้ไอ้นี่ไม่ได้นี่หว่าเพราะว่า มันไม่ใช่ 100% เพิ่งคิดได้ตอนเนี้ย ไม่เป็นไร แต่ว่า anyway ค่ะก็อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ง่ายๆเนาะสำหรับถ้าพวกเราลองดูดีๆเนี่ย เห็นไหมก็คือถ้าเราทำกราฟให้มันเหมาะสมอ่ะการเล่าหรือ storytelling อ่ะมันง่ายกว่ามากคือคนบอกว่าเฮ้ย storytelling มันคือเรื่องของ การพูดใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆอ่ะ storytelling จริงๆส่วนหนึ่งอ่ะมันก็มาจากการสร้างภาพเช่นกันเนาะวันก่อนคุยกับ partner ท่านหนึ่งนะคะ อาจารย์เขาบอกว่าจริงๆถ้าอยากจะทำ training ที่มันต่างจากคนอื่นอ่ะสิ่งที่เราเด่นก็คือการ training แล้วก็เน้นภาพเป็นหลักอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจริงๆก็คือ เช่นสมมติว่าเป็น leader ก็ต้องเป็น leader ที่มองเห็นภาพว่าทำให้คนเห็นภาพได้ว่าเรากำลัง train อะไรอะไรเงี้ยถ้าเราทำ strategy ก็ต้องมี execution ที่เห็นภาพว่าจะไปทางไหนโดยที่ไม่ใช่แค่ project management หรืออะไรเงี้ย ก็อันนี้เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งที่คิดว่า น่าจะ เอามาเป็นคอนเซปต์ของ BetterPitch ปีหน้าได้เนาะก็เป็นแบบ Better Visual Better Life นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะคร่าวๆอาจารย์มา เขียนสั้นๆแล้วก็แปะไว้แล้วก็ได้ข้อสรุปว่า สรุปแล้วเนี่ย จริงๆแล้วมัน <laughs> ใช้ภาพนี้ไม่ได้ว่ะเพราะว่าภาพนี้มันเป็นการบอกว่า นี่คือ ในหุ้นในตลาดไทยมันมีแค่10ส่วนถูกป่ะแต่ว่าจริงๆแล้วคือ มันไม่ใช่เนาะมันมี มากกว่า10ส่วนแปลว่า <laughs> เดี๋ยวต้องไปหา อาจารย์ต้องไปหาไอ้นี่เพิ่มใหม่ สวัสดีค่ะคุณเจส เช้ามากๆเลยดีจังหมายถึงว่าที่อาจารย์พูดหรือว่าตอนนี้คะโอ้นี่ไม่เช้าแล้วอันนี้เดี๋ยวต้องออกบ้านแล้วค่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะคร่าวๆเดี๋ยว ไปก่อนแล้วค่ะอันนี้มาเขียนนู่นนี่นั่นทิ้งไว้แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่ แต่สรุปคือต้องเปลี่ยนกราฟค่ะกราฟนี้ ใช้ไม่ได้ <laughs> ไม่ work ไม่ work มันไม่สามารถจะทำเป็นตัวอย่างของ Treemap ได้ พอมานั่งพูดให้ทุกคนฟังแล้วก็เพิ่งคิดออกว่า เออ มันใช้ไม่ได้ว่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะเนาะ อ่ะ โชว์หนังสือพูดด้วยกราฟให้ฟังแล้วไปจริงๆละ อันนี้เป็นตัวอย่างหนังสือพูดด้วยกราฟนะคะ แป๊บนะ ถ้าทุกคนเห็นเป็น 7 edit ก็คือ edit รอบที่ 7 แล้วนะคะ แต่ก็ดีรอบแรกไม่ค่อยรู้เรื่อง นี่ อันนี้เป็นตัวอย่างหนังสือเนาะ ก็ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราย้ายไอ้ที่เมื่อกี้เราคุยกับทุกคนมาที่ Treemap เพราะว่าสรุปแล้วมันไม่ work Treemap จะต้องอยู่เป็นการแสดงส่วนแบ่ง เพราะนั่นจริงๆก็คือเป็นอยู่ตรงบริเวณกราฟพายเนาะ หลังกราฟพายใช้คำนี้ดีกว่า หลังกราฟพาย หลังกราฟ stat ชวบ อ่ะ ตรงนี้ นี่ จริงๆเนี่ยดูยังไม่สวยแต่จริงๆมันมีนู่นนี่นั่นเยอะกว่านี้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะคะ ก็ productivity project ของเรานะคะ ใกล้เสร็จแล้วเนาะ ถ้าเสร็จก็ คือเสร็จหนังสือพูดด้วยกราฟเนี่ยจะรู้สึกว่าโอเค เอาจริงก็คือเรื่องที่ตัวเองสะสมประสบการณ์มาสักเท่าไหร่แล้วอะ 8-9 ปีอะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่ในหนังสือก็จะพึงพอใจละ สมมติว่าถ้าเกิดอยากจะทำ เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบก้าวต่อไปใน direction ที่เทรนอย่างอื่นในชีวิตก็จะได้แบบมีหนังสือเอาไว้ให้ทุกคนอ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะประมาณนี้ เอาละค่ะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ แล้วขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านจริงๆนะคะ สุขภาพดีแข็งแรงนะคะ ขับรถรถไม่ติดนะคะ แล้วถ้าแบบเดินไปทำงานก็ขอให้แบบ ถ้าใครได้เดินนะ ก็ขอให้อันนี้ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ